So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast,
สวัสดีครับ
find the place I love
นี่คือรายการ Like Love Game นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาตะลุยนรกกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่มีเพื่อนมาร่วมด้วยนะครับ ก็คือคุณแก้ว ชื่อในเกมคือพีทนะครับครับกำลังแล้วคนใหม่ครับซอฟตายเปล่าที่อ่านเฮ้ยอะไรมา
เจ้าเก่า
ซอฟตายอ่ะนั่นแหละครับคุณแกนนั่นเนี่ยกูเดาแล้วมันอยู่นู่น นี่คือแกนะครับ ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัง กูฉลาด เราจะสังเกตท่าทีมันนะครับ
มาแล้วน้ำหายไม่ได้
อ้าวมีแกสองตัวเวนไม่บอก
ตายหมดแล้วครับ
คุณตายเปล่า
เอาไปเอา
<laughs> มีทางหลุมอยู่อ่ะ มันดีนะ
มาเอาได้
ผมไม่ขอคนอื่นมันเดี๋ยวผมโดดขึ้นเอา
นอน ตรงนี้คุณโดดลงไปตายนะ แล้วคุณก็แบ็กกลับมาแล้วคุณก็จะอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็แบ็คแบ็ค
โอ้โคตร
ได้ใช่ไหม
ได้ ตอนนี้ผมลงมาตะลุยข้างล่างนะครับ
แล้วผมจะลงไงเนี่ย
ซึ่ง ไม่ต้องผมจะต้องทีพีไปหาคุณเนี่ย
ไม่ตายครับเลือดลดเดียว
ลงมาทำไม
ซ่อมก่อน
นี่ครับคือการตะลุยอย่างโหด สงสัยคุณแกนไม่อยู่แล้วมั้งครับ
อาจคุมกันด้วย
ไม่คุ้มกันอะไรเลยเนี่ย คราวนี้ตายบนบก ได้แล้วอะ เอ้า
กำลังรีแพร์อยู่ครับ
รีแพร์ออ
ดีสบายมากครับ พังก็หาใหม่ ซ่อม
เอาล่ะ คุณเห็นไหมนะครับ นี่คือโศกนาฏกรรมครับ ผมขอดูเวลาก่อนนะครับ เอ๊ะขณะนี้ใช้เวลาไปดูตรงไหนอะ กูไม่รู้ละ
เดี๋ยวถ่ายภาพไว้แล้วเขียนว่า หมูอาบน้ำ
นี่ครับ หมูพวกนี้ทนละวา เฮ้ย มันไม่ยอมโจมตีเราอะ เราอยากเรียกมันมาโจมตีอะ
เราเอง
ไม่เป็นไร เดินไปบนนี้ ผมจะดูนะครับ เขาอยู่เปล่า เอาเก็บเห็ดไปปลูก Hey what are you doing what are you doing ระวังเกส นั่นเนี่ยโจมตีกูอย่างเดียวเลย
ระเบิดเชลหัว
ระเบิดนี่ฟันได้นะ เอาธนูฟันระเบิดเลยเว้ย แล้วระเบิดมันจะย้อนกลับไปหาเกส
ใช่เคยลอง
What are you doing? ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรกับใคร ไปกันเถอะ
ชักดาบ
เฮ้ จะไปไหนอ่ะ
มานรก ไว้แน่
ขอตัดแป๊บหนึ่งนะ
ได้